คานาสารปติเตนาทิเปตาตามตังสินาติโรกทิปังสัมพุทธังปูชยามิตตโมนุตังคันธาสัมภารยุเตนาทูเปนาหังสุขันตินาปูชเยปูชนียันตังปูชาภาชนะมมตตมัง วันนาคันทาคุโนเปตังเอตังกุสุมาสันติงปูชยามิมุนิตัสสิลินปาทาสโรรุเฮปูเชมิพุทธังกุสุเมนะเนนะบุญเนนะเมเตนะเจโหตุโมคังบุพังมิลายาติตถาอิทังเมกายตทาญาติวินาสภาวัง อิมายะธรรมานุธรรมปฏิปัติยาพุทังปูเชมิอิมายะธรรมานุธรรมปฏิปัติยาธรรมังปูเชมิอิมายะธรรมานุธรรมปฏิปัติยาสังขังปูเชมิวันธามิเจติยังสัพพังสัพพธาเนสุปฏิทิตัง สาลิลิกาธาตุมหาโพธิพุทธรูปังสกัลรังสธาอิเจวมันจันตมนัสเสนยยังนัมัสสัมโนรัตนัตยันยังบุญญาภิสังทังวิปุรังอรัตถังตัสสานุภาเวนะหะตันตารโย สมัญตาจักวาเลสุงอัตราขันชนตุเทวตาสัตสัมมังมุนิราชสุนันตัวสักขโมกดังสักเเคกาเมจารุเปคิริสิคารตเตจันตาริเควิมาณเณที่เปรักเเคจะคาเมตรุวันค่ะฮนเคหะวัตว ไม่เขเต่ภมมาจะยานตุเดวะชรัทวิสเมยักขะขันทับพระนาคาติสันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาธโวเมสุนันตัวดัมมาสวนณกาโรอยัมพระทันตาดัมมาสวนณกาโรอยัมพระทันตา ธรรมะสกุนาการุไะยมพันตานโมต้าสปะขวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธานโมต้าสปะขวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธานโมต้าสปะขวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธาสะ อิติปิโสภควารหังสัมมาสัมพุทธทวิจารสัมปันนสุขตโรกวิทุนอนุตโรปุริสธรรมมสารถิสัตถาเทวมนุสานังพุทธภควาติ สวาขาโตภะคะวตาธรรมโมสันติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายโกปัจจะตังเวทิตบโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภคะวะโตสาวกสังโฆยายปาติปันโนภคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปาติปันโนภควตสาวกสังโฆยาติทังตาริุริสยุคานิอัตปุริสปุคร เอสวัคควตโตสาวกสังโคอาวุเนโยปาวุเนโยทักขิเนยอันจริกรณีโยอนุตตรังบุญญาเกตังโลกัสสติเอวังเมสุตังเอกังสมยังภะควาราชคเนวิหารติเวรุวเนเนกถา ทากะนิวาเปเตนนโคปนะสมัยนาพคะวาอาภาทิโกโหติทุกิโตภาหะกิลาโนอาตะโคอยาสมามหาจุนโทสายยันหาสมยังปติลันลานาวุจิโตเยนาพคะวา เตนุปสังกมิอุปสังกมิตาวาภะคะวันตังอภิวาเทตาวาเอกมันตังนิสีทิเอกมันตังนิสีนังโขอ,อิยสะมามันตังมหาจุนทงังภะคะวาเอตะโวจะปติพันตุตังจุนทโพโชงคาติสัตติเมพันเต โพชังคาพระคาวตาสัมมาทักขาตาภาวิตาภาหุลีกาตาภิมญาสัมโวธายาิพาณายสังวัตติกตาตเมสตะสติสัมโพชังโคโคพันเตพระคาวตาสัมมาทักขาโตภาวิตตภาหุลีกโต อภิญญาสัมพธายานิพานายสังวัตติธรรมวิจยะสัมโพชังโคโคพันเตภคะวตาสัมมาทัคขาโตภาวิตาภาหุลีกโตอภิญญาสัมพธายนิพานายสังวัตติ วิริยสัมโพชังโคขอพันเตภะควตาสัมสมัทัคขาโตภาวิโตภาหุลิกโตอภิญญาสัมโพธายนิพันนายังวัตติปิติสัมโพชังโคขอพันเตภะควตาสมัฏาคขาโตภาวิโต พาวุลีกตัอภิญญายสัมโพธายนิพาณายสังวัตติปฏิสัมโพชังโคโคพันเตพระขวตาสัมมาทักขาตัวพาวิโตพาหุลีกตัอภิญญายสัมโพธายานิพานายสังวัตติสมาธิสัมโพชังโค ขอพันเตภคะวตาสัพมาทักขาโตภาวิตตภาหุลิกตอภิญญาสัมโพธายานิปานายสังวัตติอุเบขาสัมโพชังโคขอพันเตภคะวตาสัพมาทักขาโตภาวิตต ภุลิกตออบิมญายสัมบ ود ายนิปานายสังวตติอิเมโคพันเตตาสัพพชังคาภะควตาสัมมาทัคขาตาภาวิตาภูลิกตาอบิมญายสัมบ ود ายนิปานายสังวตติ จ,จังข,งขจุนทพโผชังคาตังขจุนทพโผชังคาตีอิตมะโวาจายสมามหาจุนโทสมนุตโนศัทธาอโหาสิวุทธาหิจะพะวาตัมมหาอาภาธา,าตถาปะีนโนจะพะขาวโตโสอาภาโทอโหาสิตี ยะาวริวหาปุราบริปุเรติสาครังเอวเมวอิโตตินังเปตานังอุบรรมปฏิอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวสมิชนตุสเปบุเรตุสังคปาจันโทปนรโสยธามณีโชติรโสยธาสภีทิโยวิวัจจันตุสาปโรโควินาสตุมาเตปวัต วันตราโยสุขีธีขายุโกภวะอภิวาทนสิริสนิจงวุตทาปจญโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวโนสุขังภาลังอิมินาบุญยกรรมเมนาอุปชายาคุณโตาระอาจริโย ปาการาจะมาตาปิตาจยาตะกาสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานราปิจะพัมมะมาราจะอิมทาจโรกปาราจะเทวตายโมมิตามนุสชาจะมัตนสกาเวริกาปิจะสัพเวสัตตาสุขิโหตุบุญญาณิปกตานิเม สุขังจติวิทังเทตุขีปังปาเปทโวมตังอิมินาบุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะจะขีปาหังสุลเปเจเว,วตันหุป,ปาทานาเจทนังเยสันตาเนหินาธรรมายาวนิพานนโตมมัง นาสันตุสัพพายเยวยัตถาชาโตภเวภเวอุจุติตมสติปัญญาสังเลขควิลิยมหินามาลาระพันตุโนกาสังกาตุจาวิลิเยสุเมพุทธติปวโลนาโทธรรมโมนาโทวลุตโม นาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมังเตโสตมนุปภาเวนะมาโรกสังละพันตุมาทุกขปัตตาจะนิคุขาพยปัตาาปตาจนิปยาโสกัปัตตาจะนิโสกาโหตุสเปปิปานิโนโ เอตาวตาจะอัมเหสัมปตดังบุญยสัมปตดังสปเปเทวาอนุโมทันตุสัมปะสัมปะส,สิทธิทิยาทานันทาทันตุสัตทายาสีรังคักขันตุสัพป,ปตาภาวนาพิราตาโวนตุขันันตุเทวตาคตาสเปวุตาวรปรตาปเจกางจะยังพระรัง อรหันตานันจเตเชนรักขันพันธามิสัพโส